ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ที่กำลังเก่งกาจฉกาจฉกรรจ์ขึ้นนะคะกำลังมีบทบาทมากขึ้นในหลายๆวงการ โดยเฉพาะวงการกฎหมายก็อาจจะต้องปรับตัวกันขนาดใหญ่ค่ะ คิดยกกำลังสองกับดรสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน ที ดี ไอ ค่ะ วงการกฎหมายต้องเตรียมพร้อมรับมือกับ เอ ไอ อย่างไรคะอาจารย์
พูดเรื่องปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ หลายครั้งนะครับ วันนี้ขอลงลึกด้านกฎหมายนะครับ อยากตั้งคำถามว่านักกฎหมายต้องสะดุ้งไหม เอ ไอ มาถึงแล้วครับ คุณณัฐาครับ
ถามแบบนี้นี่ต้องเตรียมตัวสะดุ้งเลยใช่ไหมคะสำหรับคนที่เป็นนักกฎหมายนะคะ
ก็อาจจะตีความได้หลายแบบนะครับ เร็วๆนี้นะครับ มีคดีนะครับ ที่ขึ้นโรงขึ้นศาลนะครับ ในสหรัฐอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นกรณีที่ทนายความฝ่ายหนึ่งนะครับ ไปใช้ เอ ไอ ChatGPT นะครับ ช่วยเตรียมเอกสารและไปเสนอในชั้นศาล แต่ปรากฏว่าคดีต่างๆนะครับ ที่ทนายความคนนี้อ้างนะครับ ไม่มีอยู่จริงครับ ก็จึงถูกศาลลงโทษครับ ข่าวเช่นนี้นะครับ อาจจะทำให้เราเข้าใจได้ว่า เอ ไอ นะครับ ใช้จริงๆ ในกระบวนการด้านกฎหมายนะครับ ในชั้นโรงชั้นศาลไม่ได้ ถ้าเข้าใจแบบนี้ผมคิดว่าอาจจะเข้าใจผิดไป ไปเข้าใจว่า เอ ไอ ไม่มีพิษสงครับ จริงๆแล้ว เอ ไอ มีพิษสงมากนะครับ เพียงแต่ว่ายังเป็นเทคโนโลยีใหม่ เพิ่งออกมาเรียกได้ว่าเพียงครึ่งปีเท่านั้นนะครับ ในการทำงานลักษณะแบบนี้ เพราะฉะนั้นในอนาคตในระยะยาวต้องมองอีกภาพหนึ่งครับ คุณณัฐาครับ
แล้วถ้าเกิดงานกฎหมายมี เอ ไอ เข้ามาแทนที่จะแทนได้มากขนาดไหนคะ
เรื่องนี้ก็ถกเถียงกันเยอะนะครับ ก็มีการประมาณการต่างๆนานานะครับ แต่ภาพรวมๆก็คืองานกฎหมายน่าจะเป็นงานที่ เอ ไอ นะครับ เมื่อพัฒนาเก่งมากๆนะครับ สามารถเข้าใจภาษาคนได้ดีๆแล้วนะครับ จะทดแทนคนได้มากเลย เพราะว่างานด้านกฎหมายนะครับ หลักๆของสำนักกฎหมายต่างๆ จะมีงานสองประเภทครับ ประเภทแรกก็คือการสกัดข้อมูลจากเอกสาร พูดง่ายๆก็คือมีข้อมูลกองโตนะครับ เช่นคดีต่างๆที่เคยขึ้นลงขึ้นศาลกันมานะครับ แล้วต้องมาสรุปว่าข้อเท็จจริงแต่ละเรื่องเป็นอย่างไรอะไรคือจุดในการต่อสู้นะครับ หรือการที่บริษัทหนึ่งนะครับ จะไปซื้อกิจการอีกบริษัทหนึ่ง ก็จะต้องทำ due diligence หรือสอบทานธุรกิจครับว่ามีปัญหาอะไรหรือเปล่า งานพวกนี้ก็คืองานอ่านเอกสารนะครับ เพราะฉะนั้นสำนักกฎหมายแต่ละที่ก็จะมีคนจำนวนมากทำงานประเภทสกัดข้อมูลครับ งานอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ ก็คืองานเขียนนะครับของนักกฎหมาย แต่ส่วนใหญ่จะเขียนของอะไรคล้ายๆเดิม เช่นสัญญาครับ สำนักกฎหมายไหนนะครับ เชี่ยวชาญสัญญาด้านไหน เช่นสัญญาเรื่องอสังหาริมทรัพย์นะครับ ก็จะเขียนสัญญาคล้ายๆกันนะครับ เขียนแล้วเขียนอีกมีต่างไปบ้างแล้วแต่กรณี แต่โดยรวมๆก็จะคล้ายกัน หรือพอมีประเด็นกฎหมาย เช่นเรื่องการคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลเข้ามานะครับ เป็นกฎหมายใหม่ สำนักกฎหมายต่างๆ ก็จะต้องให้ความเห็นกับลูกค้านะครับ ว่าควรปฏิบัติต่อเรื่องนี้ยังไง ส่วนใหญ่ก็เป็นการเขียนคล้ายๆเดิมครับ งานคล้ายๆเดิมหรืองานสกัดข้อมูลเหล่านี้แหละครับ คืองานที่มีการประมาณการกันว่าเมื่อ เอ ไอ เก่งขึ้นมานะครับจะทดแทนคนได้ เพราะฉะนั้นจึงมีผลการศึกษานะครับของปีนี้โดย Goldman Sachs นะครับที่ชี้ว่า ห้า งานสำคัญนะครับที่ถูก เอ ไอ นะครับเสี่ยงจะเข้ามาทำแทนในสหรัฐอเมริกา งานอันดับที่สองที่เสี่ยงมากๆคืองานด้านกฎหมายครับ มี สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของงานที่มีตำแหน่งงานนี้นะครับที่อาจจะถูก เอ ไอ ทดแทนได้ครับ เพราะฉะนั้นเกือบครึ่งของงานกฎหมายเสี่ยงใช้ เอ ไอ แทนได้ แปลว่านักกฎหมายควรจะต้องสะดุ้งนะครับเมื่อ เอ ไอ เก่งขึ้นมาครับ
แล้วมีตัวอย่างบริษัทกฎหมายขนาดใหญ่ ในระดับโลกนี่ใช้ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการทำงานอย่างไรบ้างคะ
จริงๆนับตั้งแต่เกิด ChatGPT นะครับสำนักกฎหมายใหญ่ๆหลายแห่งเริ่มทดลองเอา เอ ไอ มาใช้กันนะครับ แต่ว่าที่ที่ประกาศออกมานะครับอย่างภาคภูมิใจแล้วก็คือ Allen and Overy นะครับหรือว่า เอ แอนด์ โอ นะครับก็ประกาศว่าจะใช้ เอ ไอ ชื่อ Harvey นะครับซึ่งพัฒนาต่อยอดจาก จี พี ที อย่างที่เรารู้จักกันในนามของ ChatGPT ตัวนี้แหละครับ เอ แอนด์ โอ นะครับเมื่อใช้ เอ ไอ อะไรจะเกิดขึ้นครับอย่างแรกเลยบริษัทเขาให้ข่าวอย่างนี้นะครับว่าไม่ลดคนแน่นอนยังใช้คนเท่าเดิมและจะไม่เปลี่ยนวิธีคิดเงินคิดทองกับลูกค้าด้วยคือคิดเงินตามจำนวน billable hours หรือจำนวนเวลานะครับที่นักกฎหมายใช้ในการทำงานแล้วก็ตีออกมาเป็นมูลค่านะครับเรียกเก็บกับลูกค้าวิธีนี้เขาบอกว่าจะไม่เปลี่ยนเขาแค่เอา เอ ไอ มาทำให้นักกฎหมายของเขาทำงานฉลาดขึ้นครับฟังดูแล้วก็อาจจะเห็นว่าไม่เห็นจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากมายจากปัจจุบันนะครับแต่จริงๆแล้วผมคิดว่านี่คือคำพูดของบริษัทนะครับที่มองในระยะสั้นอยู่แต่ถ้ามองระยะต่อไปผมคิดว่า เอ ไอ จะเปลี่ยนมากมายมหาศาลในการทำงานของคนในวงการกฎหมายครับ
แต่ว่าในระยะยาวค่ะ เอ ไอ ถ้าพัฒนามากขึ้นแล้วลักษณะงานจะเปลี่ยนไปอย่างไรคะ
ผมอ่านการวิเคราะห์นะครับของนิตยสาร The Economist นะครับซึ่งมีบทความน่าสนใจมากว่าถ้า เอ ไอ พัฒนาต่อไปนะครับอะไรจะเปลี่ยนบ้างเขาให้คำตอบว่าจะมีการเปลี่ยนสามอย่างใหญ่ๆครับอย่างแรกก็คือเปลี่ยนความได้เปรียบของบริษัทใหญ่ที่อยู่เหนือบริษัทเล็กครับโดยบริษัทใหญ่นะครับจะมีคนจำนวนมากมาอ่านเอกสารต่างๆมาช่วยค้นคว้านะครับทำให้ได้เปรียบแต่เมื่อบริษัทเล็กใช้ เอ ไอ บริษัทใหญ่ก็จะหมดความได้เปรียบไปครับการเปลี่ยนอย่างที่สองก็คือเปลี่ยนวิธีคิดเงินครับอย่างที่บอกครับทุกวันนี้บริษัทกฎหมายนะครับเราก็ไปปรึกษาเขาก็จะกดนาฬิกาเลยนะครับและเขาทำงานกี่ชั่วโมงเขาจะบันทึกไว้เพื่อมาเรียกเก็บเงินจากเราแต่มีการวิเคราะห์ว่าต่อไปเมื่อเอา เอ ไอ มาใช้นะครับแล้ว เอ ไอ ทำได้เร็วมากๆนะครับ การที่จะอ้างว่าใช้เวลาเยอะแบบเดิมนะครับก็จะเก็บเงินแบบนั้นยากยิ่งขึ้นครับเพราะฉะนั้นจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดเงินจากการเปลี่ยนการคิดเงินตามเวลาอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นคิดเงินตามมูลค่าตายตัวไปเลยหรือคิดเงินแบบคิดค่าเทคโนโลยีใส่เข้าไปด้วยครับนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวใหญ่นะครับที่จะกระทบบริษัทกฎหมายและอย่างที่สามครับนอกจากจะกระทบบริษัทกฎหมายแล้วยังกระทบนักกฎหมายด้วยคือการที่การใช้ เอ ไอ จะเปลี่ยนจำนวนนักกฎหมายที่ต้องใช้โดยการลดนักกฎหมายมือใหม่ครับว่ากันว่าในบริษัทกฎหมายชั้นนำนะครับจะมีผู้เชี่ยวชาญกฎหมายสักคนหนึ่งแล้วจะมีลูกมือซึ่งเป็นนักกฎหมายเรียนจบใหม่สักประมาณเจ็ดคน คาดการณ์กันว่าต่อไปอาจจะเหลือแค่หนึ่งต่อหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นแปลว่างานง่ายๆจะหายไปเหลือแต่งานยากๆอย่างงานทักษะเชิงกลยุทธ์ครับที่ยังต้องใช้มนุษย์ทำอยู่ครับส่วนนี้จะเป็นส่วนที่ เอ ไอ ยังทดแทนคนไม่ได้ครับ
แล้วโดยรวมจะต้องเตรียมตัวรับมืออย่างไรคะ
ตอนนี้ยังไม่สะดุ้งก็ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ว่าอยากให้เตรียมตัวเตรียมใจไว้นะครับเพราะเทคโนโลยียังไม่ได้สามารถใช้งานได้อย่างสมบูรณ์ครับยังมีข้อผิดพลาดต่างๆและต่อไปนะครับก็ยังคงต้องใช้คนช่วยตรวจสอบด้วยนะครับและต้องหาวิธีรักษาความลับนะครับของลูกค้าเพื่อให้มั่นใจว่าป้อนข้อมูลเข้าไปในระบบ เอ ไอ แล้วข้อมูลมันไม่ไปรั่วไปหาที่อื่นนะครับแล้วเกิดปัญหาขึ้นมาแต่ว่าในระยะยาวครับปัญหาต่างๆพวกนี้คงแก้ไขได้ เอ ไอ จะเก่งขึ้นนะครับและเป็นไปได้ว่าต่อไปนะครับเกือบครึ่งหนึ่งของงานกฎหมายอาจจะเสี่ยงที่ถูกใช้ เอ ไอ แทนทักษะง่ายๆ เอ ไอ จะทำได้หมดครับเหลือเฉพาะทักษะยากๆอย่างทักษะเชิงกลยุทธ์ที่ยังต้องใช้มนุษย์ทำครับเพราะฉะนั้นการเรียนการสอนนิติศาสตร์นะครับโดยเฉพาะในประเทศไทยซึ่งผมมีความเห็นส่วนตัวว่ายังเน้นท่องจำกันมากเกินไปนะครับควรจะต้องปรับเปลี่ยนอย่างรวดเร็วเพื่อให้รับกับโลกที่เทคโนโลยีพัฒนาอย่างก้าวกระโดดครับ
นี่ก็เป็นแค่หนึ่งในวงการที่จะต้องเผชิญกับความท้าทายจาก เอ ไอ นะคะ ก็คือวงการกฎหมายจริงๆ วงการอื่นๆ ก็ต้องเร่งปรับตัวด้วยเช่นเดียวกันค่ะ วันนี้ขอบพระคุณอาจารย์มากค่ะ
ขอบคุณครับ